สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งฮะวันนี้หลายคนเขาถามกันมาเยอะว่าน้าแมนตอนนี้น้าแมนใช้รถอะไรที่ america นะ ก็อย่างที่เห็นครับก็เป็นนี่เลย Chevrolet Traverse นะฮะก็เป็น รถ 7 ที่นั่งคันเบลเลอร์เทอร์เลย ถือว่าใหญ่มากครับ แล้วก็พละกำลังที่ได้มากับเครื่อง V6 น่าจะเป็น V6 ฮะเดี๋ยวเราเปิดกระโปรงให้ดูกันสำหรับเครื่อง V6 นะฮะ V6 3,600 เครื่อง 3.6 นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน เดี๋ยวเปิดยังไง โอ้เจ็บ นะฮะก็เป็นเครื่องนี่ครับ V6 VVTi ต้องเรียกว่า ค่อนข้างจะจี๊ดจ๊าดเฟี้ยวฟ้าว หรือเรียกว่าขุมกำลังอยู่ที่ประมาณ310แรงม้า torque 266 ออกมาจากโรงงานเลยนะนี่คือรถที่วิ่งประมาณ ที่เช่ามาก็ตกแล้วก็ ใช้ได้ ราคาไม่แรงเท่าไหร่ ไฟฟ้ารอบคันคันนี้ใช้จริงฮะ ของเต็มรถเลยนี่ อ๋อมีหลายคนถามว่าเรื่องเสื้อไทยเรสซิ่งเป็นยังไงบ้างนี่นะฮะ เราเอามาให้ดูกันนิดนึง ขายช่วงขายของนิดนึง นี่ครับ นี่โลโก้น่าจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปให้ดูตรงนู้นดีกว่า โลโก้น่าจะเป็นอย่างนี้นะ ด้านหน้านะครับ เผื่อใครสนใจกลับไปเราก็คิดว่าเราจะ pre-order ละ เสื้อไทยเรสซิ่งนะฮะ นี่ เสื้อ hood เวอร์ชันแรกนะครับที่จะทำออกมา นี่ครับไทยเรสซิ่ง ขาแรงจี๊ดจ๊าดเตรียมตัวเร็วๆนี้ นะครับ อ๋อแล้วปอกที่สำคัญ เป็นไฟฟ้าหมด นี่ ใช้จริงครับ ขับมาแล้ว เยอะนี่ครับลกไม่ลกดูแล้วกัน ระหว่างขับมาตลอดทางนะฮะ ก็ที่เราใช้ ก็นี่ครับมันจะแจ้งบอกหมด ผมชอบทุกอย่างที่มันเป็นของตัว Traverse เองตัวเนี้ย ดูดิฮะมันให้มาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆ เรื่องเสียงก็มีนี่ฮะเป็น satellite ดาวเทียม ต่างๆ แล้วก็ FM เลือกเลยอยากฟังฮิปฮอปก็ฮิปฮอป มี Navigator ตัวนี้เป็น 2021 นะฮะตัวล่าสุด แต่ผมสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยคือที่สำหรับผู้ชายหลายๆคนนะ อาจจะไว้เป็นที่ซ่อนเงินเมียได้ <laughs> เนี่ย เป็นที่ซ่อนเงินเมียได้นะฮะ เก็บฟืด ที่นั่งค่อนข้างใหญ่โตเลย เกียร์ออโต้นะครับ เป็น all wheel drive แล้วก็ปรับได้ เลือกที่จะปรับเป็นขับ 4 ขับ 2 เลือกได้หมดนะครับ มี traction control มีเป็นเบรกไฟฟ้า ปิดประตูหลัง เปิดประตูหลังด้วยไฟฟ้าเหมือนกันทุกอย่าง เบาะไฟฟ้าแจ้ง ตอนนี้เราใช้รถคันนี้ไปประมาณ ตอนนี้อยู่ที่ มอร์แกนทาวน์ฮะ เราวิ่งไปหลายที่มาก ตอนนี้ระยะทางทั้งหมดคือเราใช้ไป 5,634 ไม่ใช่กิโลนะครับ เป็นไมล์ครับ ต้องคูณ 1.6 เท่ากับตอนนี้เราใช้ 16 15 16 วันเนี่ย ตอนนี้เราใช้ประมาณ 9,014 กิโล วิ่ง 10 กว่าวันครับ วิ่งไป 9,000 กว่าโล นี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมเนี่ย วิ่งไปแล้ว 9,000 กว่ากิโลนะฮะ 5,000 กว่าไมล์ เพื่อนผมที่นี่ยังบอกเลย เฮ้ย เขาใช้รถปีหนึ่งยังไม่ถึงเลย ยังไม่ถึง 5,000 ไมล์เลย ปีหนึ่ง 5,000 ไมล์ แต่พวกเราวิ่งกันแบบ 10 กว่าวันเนี่ย 5,000 ไมล์ และคิดว่าน่าจะจบที่ประมาณ 6,000 เดี๋ยวนะ ถ้าเรา search จากนี้เข้านิวยอร์กนะฮะ เราก็ search ได้เลยครับ นิวยอร์ก นิวยอร์กจะกี่กิโลแล้วก็คูณไป นิวยอร์กนะฮะ นี่ฮะ จากนี้ไปนิวยอร์กอีกประมาณ เห็นไหมเอ่ย 5 โอ้โห เลขสวยด้วย 5 ชั่วโมง
Guidance will start now. In 600 feet, turn slight left.
เนี่ยก็ นี่ครับ ขับเข้านิวยอร์กนะฮะ โอ้โห อีก 5 ชั่วโมง
In 600 feet, turn slight left.
<laughs> ก็ ประมาณนี้ครับ เบาๆ ไม่เยอะ ก็ประมาณ 374 ไมล์ก็คูณ 1.6 เข้าไปได้นะครับ แต่ผมชอบที่นี่คือเรื่องของ Navigator เองเขาค่อนข้างแบบแม่นมากละเอียดยิบ นี่ครับ แล้วบอกหมดเลย นี่ครับ เราก็ขับจาก ที่มอร์แกนทาวน์ฮะเวสต์เวอร์จิเนียก็ใช้เวลาอีก 5 ชั่วโมง 50 นาที แต่ต้องบอกนิดนึงว่ารถเครื่องใหญ่ขนาดนี้ อยู่ในเมืองกินประมาณ 8-9 โลลิตร แต่ถ้าวิ่งนอกเมืองก็จะประมาณ 10 กว่าโลลิตร 15 10 10 13 14 โลลิตรอะไรประมาณนี้ครับ เพราะมันคำนวณเป็นไมล์แล้วแยกมันเป็นกิโลก็อยู่ประมาณ 8-9 โลลิตรประมาณนี้ครับนะถ้าในเมืองนะ ถ้านอกเมืองก็อีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นนึงบอกว่าเครื่องมันใหญ่ครับ ที่นี่เป็น ค่อนข้างขึ้นเขาลงเขาบ่อย แล้วมันก็เลยค่อนข้างจะต้องกินน้ำมันเยอะหน่อยเนาะ นี่ครับก็เลยพามาดูนิดนึง กับเจ้า Traverse Chevrolet นะฮะ รถส่วนใหญ่ที่นี่จะค่อนข้างใหญ่เกือบทุกคัน อย่างเห็นคันนั้นไหมครับ เราไปดูคันนั้นเห็นไหม เนี่ย ใหญ่โตมโหระทึกมากเลยโอ้ นี่ฮะ ใหญ่มากๆ แล้วดูดิครับ เขาไม่ได้พ่วงแล้วนะเดี๋ยวนี้ เขามาเป็นแบบแหลกกลางหลังเนี่ย โหอย่างเฟี้ยวเลย เห็นไหม อย่างเงี้ย เนี่ยเขามีที่ต่อ ชุดพ่วงไม่ได้เป็นแหลกหลังไอ้เป็นตัวพ่วงหลังแล้วนะ เพราะมันใหญ่มากอ่ะ โคตรใหญ่เลย Z71 2005 HD ใหญ่มาก Duramax นะฮะ โอ้ ถ้าเทียบผมอะใหญ่มาก ใหญ่จริงดูดิ เขาลากเทรลเลอร์ใหญ่ๆ โตๆ มากมาย รถคันนั้นเราเลยดูเล็กไปเลย เห็นไหมเนี่ย นี่เวลาเขาลาก มันจะเป็นพ่วงติ่งพ่วงแบบข้างบนแล้วอะ ค่อนข้างจะใหญ่โตมโหระทึก ตามสไตล์ america ล่ะครับ เขาบอกว่าเรื่องของน้ำมันเขาไม่ค่อยสนหรอก เพราะว่า เขามองที่ว่าเรื่องของการเอามาทำธุรกิจมากกว่า ใช้ทำธุรกิจเนี่ย ค่อนข้างจะคุ้ม นะ นี่ฮะ สองท่อ ใหญ่โตมโหระทึก พวงมาลัยซ้ายดิสเบรก4ล้อ Traverse นะฮะ ก็ ขับกันอยู่10กว่าวันล่อไป 5,000 กว่าไมล์ วิ่งกันยังไงวะเนี่ย นะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางก็ขับไม่ยากครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยขับพวงมาลัยซ้ายอาจจะงงนิดนึง เรื่องของเลี้ยววงเวียน ปกติวงเวียนบ้านเราเนี่ย เราจะเลี้ยวซ้ายได้เลยใช่ไหมครับ แต่ของเราต้องพวงมาลัยซ้ายไงต้องอ้อมไป มันก็จะลำบากงงๆนิดนึง แต่พอดีผมโชคดีผมวิ่งค่อนข้างเยอะหน่อยก็เลยรอด แต่ส่วนภายใน ต่างๆ ก็ถือว่าหรูหรา ไม่ธรรมดาเนี่ยฮะ ระบบไฟต่างๆ เขามีให้พร้อม มีแอร์ มีปลั๊กไฟหลังด้วย 220 110 15 โวลต์ USB ปรับแอร์คอนโซลหลังได้ นี่ฮะ ปรับได้หมด เลือกเอาว่าคุณจะปรับเป็นไง ปลั๊กไฟ ระบบไฟ ระบบแอร์ทั้งหมด เป็น7ที่นั่งนะครับ อันนี้จะเป็นไม้กอล์ฟ นี่ครับ มีเยอะแยะมากมาย ก็ อารมณ์จะประมาณนี้ก็คร่าวๆนะฮะถือว่าขับดีไหม รถพละกำลังค่อนข้างดี ดีมากๆแล้วก็ดีแบบเหลือเชื่อ แต่ถามว่าเรื่องบริโภคน้ำมันไหมก็อย่างที่บอกครับ9โลลิตร นอกเมืองก็10กว่าโลลิตรก็ สำหรับเมืองอย่างนี้เขาก็คงรับได้กันฮะ แต่สำหรับผมก็รับได้ไหมก็รับได้ <laughs> ก็เป็นนั้นว่านี่คือการใช้รถของผมนะก็คือเจ้า นี่ครับ Chevrolet Traverse นะฮะก็ปี 2021 ใหม่ล่าสุด รถเขามาหมื่นโลหมื่นไมล์ พวกผมก็ใช้กันไป อีกนิดนึง 5,000 ไมล์ ก็คูณเข้าไปครับก็ประมาณนั้น ไม่เยอะครับใช้กันไม่เยอะ10กว่าวัน วิ่งกัน รอบประเทศเลยนิวยอร์กไปเวสต์เวอร์จิเนียไป DC ไป อ้อมเยอะเยอะมากๆแต่ทริปหน้าอาจจะเยอะกว่านี้ที่ผมมากับทริปจะมีทริปหนึ่งที่ผมจะต้องมาคนเดียวอีก อันนี้ทริปนี้ยังเกรงใจพี่อมรเขาอยู่ <laughs> ขอบคุณพี่อมรด้วยนะก็เกรงใจเกรงใจแต่เราก็นิดนึง เพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่า ตอนนี้เราเองก็ หลายอย่างต้องทำหลายๆอย่างแต่ก็วางแผนอะไรไว้เยอะมากปีหน้าอาจจะมีการมาถ่ายคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกเยอะแยะมากมายยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ThaiRacing ด้วยนะเร็วๆนี้ ผมกำลังจะทำ YouTube ThaiRacing in USA นะฮะเดี๋ยวก็ดูว่าจะ register ได้หรือไม่ได้ยังไงก็ฝากกด Subscribe ทุกอย่างให้ด้วยแล้วกันนะตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรละก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ThaiRacing ด้วยนะจ๊ะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะปิวเมื่อไหร่ ไม่รู้กลัวแอบคิด การกดไลค์ของเพื่อนมีความหมายสำหรับ ThaiRacing เสมอเพื่อให้ผมได้เดินทางและเป็นกำลังใจในการทำงาน ต่อไปในวันข้างหน้านะจ๊ะไปละ เดี๋ยวมีคลิปให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะบ๊ายบายไปละ เก่งมาก Traverse น้อย <laughs>